ตรุษจีนนี้มีของขวัญใหญ่จากกรมสรรพากร ดีใจกับอั่งเปาซองใหญ่จากกรมสรรพากร คุณสามารถได้ใช้หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติสำหรับโรงงานฟรี โรงงานที่สนใจใช้ระบบหุ่นยนต์ เพื่อการขนส่งและการผลิตในปี 2568 คุณจะได้รับคืนภาษีเงินได้มูลค่า 100%เช่น ถ้าคุณซื้อหุ่นยนต์ราคา 500,000 บาท และติดตั้งภายในเดือนธันวาคม พศ 2568 กรมสรรพากรจะทำการคืนภาษีเงินได้นิติบุคคลให้คุณ 100%โดยคุณจะได้ภาษีเงินได้นิติบุคคล คืนทุกปี ปีละ 20%เท่ากับ 100,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปี ก็หมายความว่าคุณจะได้รับหุ่นยนต์นี้มาใช้ฟรี แทนที่คุณจะต้องเสียภาษีไปเปล่าๆ เพราะรัฐสนับสนุนให้คุณนำภาษีมาปรับปรุงประสิทธิภาพในโรงงานของคุณเอง อย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ ติดต่อมาที่บริษัท Gensurv บริษัทหุ่นยนต์สัญชาติไทย ที่พร้อมจัดหาหุ่นยนต์ที่เหมาะสมกับคุณทุกรูปแบบ บริการออกแบบ ติดตั้ง และบริการหลังการขาย ด้วยวิศวกรชาวไทย ติดต่อเราได้ที่ Line แอดและเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ